เรื่องนี้ไปดูลุงกับตำรวจตอนจับมีคนอายใครอายไปดู
ผมนายไพโรจน์บุญมีรอดนะครับ จังหวัดสมุทรปราการครับพนันมวยโต้
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ตำรวจบุกเข้าตรวจมวยตู้ครับแต่ไม่เจอคนเล่นมวยตู้เจอแต่ลุงคนนี้นั่งยิ้มอยู่อ่ะลุงยิ้มงี้เมาอะไรเปล่าเนี่ยอืมไม่เมา ไม่เมาแล้วถุงน้ำอะไรอยู่ในเอวอ่ะน้ำกระท่อมหรือเปล่าลุงไม่ใช่ เอาตำรวจไม่เชื่อครับก็เลยให้แกหยิบออกมาให้ดู นี่ไงน้ำท่อมอุ่นๆว้ายเป็นน้ำฉี่ไม่ใช่น้ำท่อมแกเป็นคนป่วยครับเลยต้องมีถุงปัสสาวะติดตัวตลอดตำรวจคิดว่าเป็นน้ำท่อมครับพอควักออกมากลายเป็นน้ำฉี่อุ่นๆฮากันทั้งร้านเลยครับ ก็บอกแล้วไงว่าอย่าให้เอามาโชว์เพราะนอกจากจะอุ่นๆแล้วยังมีกลิ่นตุๆด้วยลุงเก็บก่อนนะโชคดีบ๊ายบาย เอาซะหน่อยมามาขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ตำรวจไปไปพบถุงน้ำนะครับ แต่รู้จะเป็นคล้ายๆน้ำกระท่อม ก็เลยขอดูนะครับ ก็สรุปว่ามันเป็นน้ำปัสสาวะของลุงแกเอง เพราะว่าลุงแกไม่สบายนะครับ ต้องต่อท่อปัสสาวะ
พูดก็พูดเถอะเรื่องนี้ว่าคุณตำรวจไม่ได้นะ ก็สีมันใช่นะ
ขอขอบคุณคุณไพโรจน์บุญมีรอดจังหวัดสมุทรปราการเรื่องที่แท้ถุงฉี่
เรื่องนี้ไปดูอะไรที่ร้ายกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไปดู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปาดุกนา นามสกุลหลวงศรีโยธามาจากสปปลาวค่ะ ตัวหนูอยู่ที่เวียงจันทน์นะคะ เราเป็นทีมงานบั้งไฟเราได้เดินทางไปเมืองปากลายแขวงไชยบุรีค่ะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่สปป.ลาวหนุ่มสาวคู่นี้เดินทางไปกับทีมงานจุดบั้งไฟกำลังจะไปติดตั้งบั้งไฟกันครับแต่ว่าแหมทางมันไกลเหลือเกินนั่งรถกันมานานครับกว่าจะมาถึงเนี่ย อ้าวแต่มาถึงงานเรียบร้อยครับโอ้โหสนุกสนานกันเหลือเกินแหม โอ้โหดูครับแหมบั้งไฟก็ถูกจุดสวยงามว้าไปแล้วโอ้โห งานลุล่วงไปด้วยดีครับคนก็สนุกสนานคลื่นเคลงกันเหลือเกินโอ้สุดยอดเลยแม่ลุล่วงครับงานสำเร็จดีครับเยี่ยมไปเลยถึงจะมาไกลก็เหอะนะ แล้วพอจะกลับครับน้องผู้หญิงก็เลยบอกว่าตัวเองเขามีทางลัดขากลับเนี่ยไม่ต้องนั่งรถไกลเอามาเอามาดีเลยตัวเองไม่ต้องนั่งรถไกลนะเขาชอบอยู่แล้วไปเลยจ้า เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โห ฝุ่นครับคุณผู้ชมไอ้ทางลัดที่แกบอกเนี่ยมันเป็นถนนลูกรังฝุ่นล้วนๆเลยครับโอ้โหดูครับแดงกันไปทั้งรถเลยครับ ทำไมพากันฝุ่นเยอะเนี่ย ก็ทางลัดอะถนนมันก็เลยมีฝุ่นเยอะหน่อยโอ้โห อย่างนี้มันไม่เรียกเยอะหน่อยแล้วน้อง
เมื่อนี้ได้แม่ของหมอ
ฝุ่นแกเนี่ยมันยิ่งน่ากลัวยิ่งกว่า
หัวปอด
พี เอ็ม สองจุดห้า
ปอดอักเสบ
ประสิทธิภาพมันทะลุทะลวงไปทุกอนูรูขุมขนทะลุไปจนถึงขั้วปอดขั้วม้ามแล้วเนี่ย
เป็นปอด
ตัวเองอะทำเป็นบ่นไปได้แค่ฝุ่นนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองอะ
อืม ไว้
ถ้าแค่นี้เรียกว่านิดหน่อยนะงั้นเขาขอตายเลยดีกว่า ดูครับแม่ คู่นี้ครับขาไปสดใสไฉไลครับขากลับนี่เคอะขระไม่เหลือสภาพเลย โอ้โห พามาไหนโอ้ตายดีกว่า ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ขากลับกลับทางลัดก็เจอฝุ่นตลอดทางสี่ชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะ
อย่าบ่นกันเลยก็ถึงเร็วกว่าจริงๆส่วนฝุ่นน่ะแถม
ขอขอบคุณคุณประดุกนาหลวงศรีโยธาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเรื่องกลับทางลัดเจอฝุ่น